อันนี้ปลูกหยังนี่ครับพ่อใหญ่
องุ่น
องุ่น อ๋อองุ่นบ่ครับ
ครับครับผสม พริกแน่เกลือแน่
ครับ มันเข้าไปได้บ่ครับนี่
ได้อยู่ครับ
เออ แบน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 ดับรถก่อน
ก็ลุงเอ้ยมันบ่มีดอกเพิ่นว่ามันบ่เป็นดอก
บ่
ก็เลยผมอยาก อยากลองเบิ่งนะ
ครับผมอันนี้เป็น ได้แนวคิดมามาจากไสครับเฮ็ดแบบนี้
บ่บ่บ่มีดอกคิดเอาเจ้าของ
โอ้คิดเอาเจ้าของ
ครับ
โอ้
คิดเอาเจ้าของก็เลยเฮ็ดไป
<laughs> ขออนุญาตนะครับไอ้ซื้อซื้อซื้อหยังครับนี่พ่อใหญ่ซื้อหยังครับ
ครับ ชื่อ ชื่อพ่อด้วง
พ่อด้วง
พ่อด้วงชัยศรีษะครับ
อันอัน อันนี้อยู่บ้านใดครับนี่
อยู่บ้านพุ่มตำรวจ
อ๋อบ้านพุ่นตำรวจครับเดี๋ยวมื้อนี้พอดีเฮาขี่รถผ่านมา
ครับ
ลบเอ่อใส่พ่อใหญ่ผ้าผ้า ย่างชมสวนนะครับจังหน่อย
ครับ
ครับ
อ่า
ตอนนี้บ่
นี่นะครับโอ้ อันนี้เฮ็ดแค่ในในขั้นแดนนะครับเนาะ
อันนี้บ่ได้รดน้ำเลยมันเหี่ยวหมดเลย
หืม
เขาเอาไอ้คน ติดโควิด นี่มาอยู่ในนี่ก็เลยบ่หัน
โอ
อ้ืม โอ้อันนี้คือ
องุ่นครับองุ่น
องุ่น ข้างเทิงคือองุ่นข้างล่างกับเป็นเป็นพริก
ครับ ครับ เป็นพริกเป็นมะเขือ
อืม
ได้เก็บขายยังครับนี่
ยังอยู่นี่มัน ตัวนี้แหละมันเหี่ยวกำลังเป็นหน่วยครับเหี่ยว
อืมบ่ได้หดบ่ได้หดน้ำมัน
บ่ได้รดน้ำครับ
อืม
เขาเอาออกไปหมดแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อก็จะได้อันนี้นะเพิ่นว่า
โอ้
เป็นฉีดเสื้อ เขาไปเลยตาบ่เป็นหยังดอกว่าผมกำลัง
ครับ
กำลังใหม่ๆก็เลยบ่หาร
โอ้
อันนี้อันนี้ อันนี้ต่อใหม่นะ
หืม
ต่อ
ต่อองุ่น
เพิ่นครับครับอันอันนี้เพิ่นว่าองุ่นป่าเพิ่นว่านี่นะ
โอ้
มันบ่แม่นองุ่นแท้แต่มันแต่มันเป็นหน่วยคือกัน
อ๋อ เสียบเสียบได้จักมื้อล่ะตา
เรา อาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับ
อืมอาทิตย์กว่าๆโอ
ครับ
อ๋อนี่
้
อันนี้คืออาทิตย์กว่า
ครับอาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่านี่ก็แตกยอดแล้ว
ครับอาทิตย์กว่าก็แตกยอด
อืม
เพิ่นว่าต้นมันสมบูรณ์แล้วมันบ่ยากดอกเพิ่นเพิ่นว่าจังซั่น
อืม อืม
แล้วเสื้อของมันอยู่มันมาเฮ็ดก็ต้องไหว
อืม
อืม
งามงาม
อาทิตย์กว่าก็แตกยอดแล้วนะครับเนาะ
แต่ตอน
ว่าปกตินะครับองุ่นเขาต้องปลูกในโรงเรือนนะครับเนาะ
ครับ
อ่าอันนี้เป็นโรงเรือนของตานะครับคิดเองออกแบบเองนะครับดูนะครับ
ครับครับ ครับครับออกแบบเองครับ
อ่าคิดเองออกแบบเองนะครับ
ครับ คิดเองแบบ
อืม
บ่ได้
ตามพื้นที่ของเราเนาะ
บ่ ไผแล้ว
ที่ตัดทิมต้นเรื่อยๆอยู่นี่นี่มันจักปีครับนี่
ต้นนี้บ่
อ่า
ปีเดียว
ปีเดียวเรื่อยปะนี่บ่
บ่ฮอดปีหรอกครับบ่ฮอดปีหรอกครับ
บ่ครับต้นนี้นี่นะ
ครับครับ
ที่เรื่อยๆนี่บ่ฮอดปีบ่
ครับ บ่ฮอดปีหรอก
อืม ก็แสดงว่าต้นนี้ก็บ่ฮอดปีคือกันโตต่อใหม่
ครับ ถ้าเบิ่งเด้อปีหน้าปีหน้าคือสิต้นซ้ำนี้มั้งนี่ซ้ำซ้ำนี่วะปีหน้า
อืม อืม
ปีต่อไปคือสิต้นซ้ำนี้
อืม
อันนี้มันใหญ่ไวตัวนี้
ครับ
ใหญ่ไว
ใหญ่ไว้โอ้บ่ครับ
อืม
นี่มัน มันปองออกหมดกันนี่
ปาที่ทำพวกนี้มันพวกเฮาลิเล่นบ่
ครับเอาเลยผมเอาลงหมด
อืม
อ๋อนี่มันปงตาม
ครับครับครับ
คือเฮาบ่ให้มันโป่ง
ก็เลย เลยบ่ให้ปลงให้ให้มันออกมาพี่เอาแต่อันนี้เอาแต่อันเสียบ
เอาแต่ตัว
คันคันมันโป่งเฮ็ดจั่งใดครับตัดออกบ่
นี่แหละ บอกผม
มือจิ้มออกเลย
เอาเอามือ
อ๋อลิลิออก
ลีลีออกลีออกเลย
อ๋อบ่ให้มันโป่งนี้
บ่ให้มันปลง
แต่ว่าให้มันโป่ง
ให้มันกินอาหาร
ยอด อืม
ให้มันให้มันปลงแต่ยอด
ครับ
คือเอาเอาสายพันธุ์ใหม่
อืม
เอาสายพันธุ์
เอาบ่สายพันธุ์เก่า
ครับอืม โอ้
ไอเดียดีไอเดียดีจักหน่อยเฮาสิมี
เพิ่งเพิ่งเคยเห็นวิธีการ
ปลูก
เคลื่อนเคลื่อนอย่างทาบกิ่งองุ่น
ทาบกิ่ง องุ่น
บ่แม่นทาบกิ่งองุ่นเขาเอิ้นการตัดต่อ
เสียบเสียบกิ่ง บ่เสียบกิ่ง
เสียบจริงเสียบจริงครับเสียบ
ตัด เอ่อเสียบกิ่ง
เสียบกิ่ง
จริงครับ
เสียบกิ่ง
นี่กำลังกำลังสิแตกนี่กำลังสิแตก
เออกำลังสิแตกเลยครับ
สองอันนี้กำลังแตก
เออ
อ่าเสียบกิ่งแล้วก็ตัดต่อพันธุกรรม
อืม
องุ่นโอ้ ผมเคยเห็นผมเคยเห็น
ต้อง ต้องมาดูอีก
ครับผม
ครับ
<laughs>
ขึ้นไข่สุดต้นนี่โอ้ยเนาะ
ผมก็ ผมก็บ่ทัน
อืม
เต็มใจปานใดดอกนี่ว่าห้าสิบห้าสิบอยู่ได้นี่
ห้า
เออ
จักสิเป็นหรือบ่เป็นดอกนะ
สิบห้าสิบ จักสิเป็นหรือว่าเป็น
ผู้ใดมาก็ว่าโอ้ยอย่าเฮ็ดตาเอ้ยมันบ่บ่มีไผเฮ็ดได้ดอกเพิ่นว่า
<laughs> ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งอีกปีหน้าถ้าเบิ่ง
ก็เลยผมเฮ็ด เฮ็ดก็บ่บ่เห็นมันเป็นหยัง
ครับอืม
อืม
ปลูกป่าก็บ่เห็นเป็นหยัง
อืม
ใหญ่ไปใหญ่ไปเรื่อย
ครับ
ก็เลยผมก็กะว่าเพิ่นว่ามันมันมัน
เออ
มันมีจังไดมันว่ามันปลูกบ่เป็นเพิ่นว่าดินมา
อ่า
อืม
เฮามันปลูกบ่เป็นเราก็ทำแมง แมงลายเพิ่นว่า
อืม
ไอโตทางหน้าไอโตทางหน้านั่นก็สายพันธุ์เก่าครับ
ครับอันอันนั้นล่ะตัวไอ้ ตัวแท้นั่นล่ะเออเพิ่น
อ๋อ
นี่นี่นี่เพิ่นเพิ่นเอาอันนี้ล่ะไป
อ๋อ หืม
อ๋อเพิ่นเอาตัวนี้
อ๋อคือคือ
เออเออพันนี้แหละนี่
เกลือพันธุ์นี่ไปเสียบตัวพุ่น
ครับ พันนี้แต่ผม้เอาตัวของเพิ่นมานะมันเอาตัวนี้
โอ
นี่แหละของแท้นี่
อ๋ออันนี้คือของแท้เนาะ
ครับนี่ของแท้
อ๋อนี่เพิ่นก็มาเสียบให้แต่แรกแล้วแม่นบ่ตา
ครับเออนั่นเออนั่นแหละ
อ่า
อืม
คือตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นตัวเสียบเสียบคือกันบ่
เสียบคือกัน
ครับตัวเสียบเพื่อกันแหละครับ
อ๋อคือเพิ่นเอามาเสียบตอนตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ
เสียบตั้งแต่แรก
อ๋อนี่คือคือห้อยห้อยที่มันเสียบเนาะ
ครับครับหอมเสียบ
อ๋อนี่คือห้อยที่มันเสียบกับตัวนี้จักปีครับพอปีบ่
บอย
หืม
หอดบ่สี่เดือน
สี่เดือนสี่เดือนปานนี้เลยบ่
โอ้
ครับ
สี่เดือน
พอเจ้าของมันเอามาไว้มันว่าหูคือจังใหญ่ไว้แท้ตา
อ๋อ
อืมสี่เดือนปอ
ไม่รู้
สี่เดือน
สี่เดือนนั่นเราเราสี่เดือนนี่แหละ
เด้อครับนี่ คือ ตัดต่อ
ครับตัดต่อ
นะครับ
เขาเอามานี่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 ป้องซ้ำนี่แหละนี่ยาว
อืม
อ๋อ
ซ้ำนี่แหละมันเออนี่ป้อง
คือตัวนี้เป็นสายพันธุ์ตัวเดียวกันกับตัวตัวนู้น
ครับครับตัวนั้นแหละ
แล้วบัดที่นี่เขา
ครับเออ
มาตัดต่อตัวนี้
ครับ
ก่อนหมู่เห็นไหมครับ
ครับ ครับ
นี่นะครับอายุ นี่สี่เดือนนะครับตัดต่อสี่เดือน
สี่เดือนสี่เดือนนั่นแหละครับ
โอ
สี่เดือน
้
สี่เดือนนะครับเบิ่งนะครับเรื่อย ไปไกลแล้วนะครับ
ครับ สามเมตรสี่เมตรละมั้ง
เดี๋ยวครับประมาณ
สี่เมตร
สามสี่เมตรพุ่นแล้ว
สี่เมตรแล้วนะครับ
ประมาณสี่เมตร
สี่เดือนเรื่อย
เฮ้ย สี่เมตรพุ่น
เรื่อยไปสี่สี่เมตรแล้ว
พุ่นตัวนั้นมันมันห้าเมตรแล้วบ่นั่น
โอ้ สี่เมตรห้าเมตร
เออ
เกือบห้าเมตรเนาะ
ก็ห้าเมตรพุ่นแล้วนั่น
ห้าเมตร
ห้าเมตร
สี่เดือน
เออประมาณประมาณห้าเมตรเดี๋ยวนี้สี่เดือน
อืมสี่เดือนเกือบห้าเมตร
แค่ต้นเดียวได้นี่
ให้ต้นเดียว
อืม
แค่ต้นเดียวออกมามันยังสิไปของมันอีกเรื่อยๆเนาะตา
ไปเรื่อยๆผมคันว่าคันมันมันดีผมก็ต่อไปพุ่นอีกอันนั้นก็มาพี่อีก
อื
อืม
ปล่อยครับ
ม
ปล่อยไปพี่
ตาองุ่นนี่ปลูกเทื่อหนึ่งมันเก็บได้ดนจักปีครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าเป็น ยี่สิบสามสิบสี่สิบปีพุ่นแล้ว
โอ้คือเก็บได้เรื่อย
ต่อเที่ยวนึงอ่ะ
เออนี่ต้นซ้ำๆนี่ดิ
โอ
เหมือนว่านั้น ในโท้รทัศน์ไอ้เรื่องนั้นน่ะนะเรื่อง
ๆอ๋อ
เรื่อง ผมเบิ่งประจำเลยเดี๋ยวอยากเบิ่งจางกูนู้ย
ครับ
อ่า
นู่นดก
อืม
ยาวซ้ำนี่
ถ้าคิดจะปลูกปลูกของที่มีมีราคาลดเนาะตา
อืม
<laughs> ก็เลยเฮ็ดเฮ็ดเบิ่งไป
ต้นนี้สายพันธุ์หยังบ่บ่ทันรู้แม่นบ่ครับ
อืม
อันนี้แหละของแท้เพิ่นไอ้ไอ้ของเพิ่นเพิ่นเสียบให้ได้หั่นน่ะ
อืม ครับ
อันนี้แหละของ
อ๋อต่อไปในสวนนี่ก็สิเป็นสายพันธุ์นี้ทั้งหมดนะครับเนาะ
ครับครับสายพันธุ์นี้หมดแล้วนะครับ
อืม จะเป็นสายพันธุ์นี้ทั้งหมด ครับเนาะอันนี้เบิ่งเบิ่งนะครับ วิธีการ เฮ็ดหานองุ่นง่ายๆนะครับ
พูดแล้วมัน ถ้าอีกถ้าอีกสี่เดือนเอาฮอดพุ่นแล้วมั้ง
เอออ่า
บ่แน่ได
<laughs> อีก
ฉัน ใส่อันนี้ เพิ่นบ่ได้รดน้ำดนหรอก
อืม
อืม
สี่เดือนที่ฮอดประตูทางเข้า โอ้ เฮาก็ฮอดน้ำบ่เปลืองน้ำเลยเนาะ
มันบ่เปลืองน้ำปานใดดอก
อืม
เฮาฮดน้ำโอ้ต้นห่างๆฮด
เนี่ย
โอ้ประหยัดน้ำจังคักเลย
ประหยัด
อืม
อืม
นี่นะฮะ
มันบ่ปลูก สมแซมนี่ผม ปลูกแต่อันนี้มันบ่ยากดอกอันนี้มัน จับต้น
อืมแม่น
ยี่สิบกว่าต้นนั่น
อืม
ยี่ยี่สิบกว่าต้นบ่ล่ะ
ครับยี่สิบกว่าต้น
อืม
อืม
แค่ยี่สิบกว่าต้น
ครับ
ยี่สิบกว่าต้นยาว เกือบจะสาม เส้นหมดแล้วไปไปพูดกับเส้นหนึ่งมันมันมันนี่ก็สองเส้นนั่น
ร้อยเมตรพุ่นแล้วครับ เป็นร้อย เป็นร้อยเมตรพุ่นละ ร้อยกว่าเมตร
อืม
อืม
อ๋อสามร้อยกว่ามั้งสาม
อืม
สามร้อยเมตร
พอมันออกไปพุ่นนำเนาะสามร้อยกว่าเมตร
ครับยาวไปยาวเพียงไปพุ่นก็
อืม
ยี่สิบกว่าต้น โอ้โห
ต้นองุ่นยี่สิบกว่าต้น
ครับ
นะครับ ใส่พื้น
ประมาณสามร้อยเมตร
ใส่พื้นที่ ความกว้างประมาณ สามเมตร
สามเมตร
สามเมตรนะครับยาวสี่
สี่เมตรสี่เมตร
ประมาณสามร้อยเมตร
สามร้อยเมตร
คัน
อืม
คันว่ามันได้ผลดีก็ผมจะเอา เอา
ต่อขยายออก
ใส่ ขยายก็
อืม
ผมบ่ต้องเอาดอก ไม้ไฟเอา
อันนี้ใส่แค่
เล็กๆเลยนะ
อืมเอาเหล็กเลยให้มันเบิ่งงามๆเนาะแข็งแรงเบิ่งทน
เอาดิ ครับ
อืมอันนี้คือเราทดลองอยู่
เพราะทดลองทดลองทดลองก็มันบ่ได้ด้นนะนี่มัน
ครับผมอืม ครับทดลองอยู่
ไม่มันบ่ได้โดน
สามปีสี่ปีมันก็หักมามามันคุก
ครับ อืม
แต่มันออกผลผลิตต่อไปเรา
เออคันว่าออกผลผลิตดีก็
ค่อยเพิ่ม
จะเอาเสาอันนี้เลยเอาเสา
อืม
<laughs> มาใส่
ค่อยเพิ่มทุนใหม่ๆ
เออเพิ่มเพิ่มทุน
พอเพิ่มทุนใหม่ๆอืม
ผมไปทุนเลย
อืม
อันนี้ใส่แค่พื้นที่รอๆหน้าใช่ครับนี่
ขอบขอบ
รอๆหน้านะครับ
ถือว่าขอบข้างหน้าล่ะครับ
ขอบข้างหน้าละโอเคนะครับ
มันบ่เปลืองพื้นที่ปานใด
ครับ <laughs> โอเคครับตาเดี๋ยวเฮาสิมายามอีกอีกเทื่อเนาะเอออีกเทื่อหนึงเอออยู่ใกล้ๆกัน
เออ เออ มาเลยเด้อมามาเรื่อยๆเลยล่ะ
ผมเห็นขี่รถมานี่ชะงักเลยนะว่าจอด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 เดี๋ยวไปลงไปถ่ายคลิปเบิ่งจักหน่อยผมบ่เคยเห็นเนาะ
มา
คืออีหยัง
เออ คือมันคืออีหยังตอนแรกเอ๊ะบักพริกบักพริกคนมาปลูกพริก เออก็เลยลงมาโอ้พูดพูดตาย่างอยู่ก็เลยถอยรถกลับมา
เออ
เออว่าต้องถามตาให้ได้ว่านี่มันคืออีหยัง <laughs> โอเคครับมื้อนี้ขอบคุณตาหลายๆนะครับเนาะครับผมที่ให้ความรู้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตา